สาธุ สาธุ สาธุ
อยากให้ทุกท่านยืนขึ้นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นเด้อ
ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ครับ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิครับ ขอบคุณครับ
สาธุ
ลำดับ ถัดไปนะครับ เชิญท่านประธาน นางสาวพรทิพย์ ภักดีนอก ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม รับฟังคำกล่าว รายงาน จากนางสาวนวพรโชติการรองผู้อำนวยการ ครับผม ขอบคุณครับ
อยู่ทางนี้โยมนะ อันนี้ผอ.นะ
เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม ดิฉันนางนวพรโชติการ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และฝ่ายวางแผนงานและความร่วมมือ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด สร้างช่างชุมชน 1 วิทยาลัย 1 ช่างชุมชน ภายใต้โครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะวิชาชีพ กับการสร้างเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวะ ฟิกอิตจิตอาสา ปีงบประมาณ 2567 โดยวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ดำเนินโครงการ เพื่อยกศักยภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center สร้างความเชื่อมั่นในการบริการด้วยคุณภาพ อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การพัฒนาให้นักเรียนมีจิตอาสา ในปีงบประมาณ 2567 นี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อพัฒนาหลักสูตรการอบรมช่างชุมชน 2. เพื่อจัดอบรมการพัฒนาทักษะฝีมืออาชีพ ช่างอาชีพเสริม และขึ้นทะเบียนช่างชุมชน 3. เพื่อสร้างและบริหารจัดศูนย์ช่างชุมชน 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ชุมชน 4. เพื่อเสริมสร้างลักษณะที่ดีของนักเรียน นักศึกษาอาชีวศึกษา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการสร้างช่างชุมชน 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ชุมชน ภายใต้โครงการบูรณาการพัฒนาทักษะวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ฟิกอิทจิตอาสา ประจำปีงบประมาณ 2567 ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่ดิฉันได้รับเกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ คือโครงการสร้างช่างชุมชน 1 วิทยาลัย 1 ช่างชุมชน ภายใต้โครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะวิชาชีพ การเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา หรือฟิกอิตจิตอาสา ปีงบประมาณ 2567 โครงการนี้นับเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์แก่ผู้เข้าอบรม นักเรียน นักศึกษา เป็นการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมช่างชุมชน โดยการพัฒนาทักษะวิชาชีพช่าง สร้างอาชีพเสริม ให้มีสมรรถนะอาชีพและมีจิตอาสา โดยการปรับปรุงทักษะ Reskill เพิ่มทักษะ Upskill และเป็นการสร้างทักษะใหม่ New Skill ให้กับผู้อบรม ดิฉันขอชื่นชมคณะทำงานที่ได้ดำเนินโครงการที่เป็นรูปธรรมอย่างยิ่ง ขอขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการและทีมงานที่จัดโครงการในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการสร้างช่างชุมชน 1 วิทยาลัย 1 ศูนย์ช่างชุมชน ภายใต้โครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ฟิกอิตจิตอาสา ปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้ค่ะ
ครับทุกท่าน ตบมือให้ท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ ครับลำดับถัดไปนะครับ
ผอ.ขอพูดนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เป็นพิธีเปิดแบบเป็นทางการนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับนะคะ ช่างชุมชนทุกท่านที่เข้ามาในสถานศึกษาของเรา คือวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมนะคะ ก็ทราบข่าวมาว่าวันนี้มีหลายท่านที่เรียนระยะสั้น วิชา การติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็การล้างเครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะ
อืม ปรับอากาศ
นะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาชีพพื้นฐาน ไม่ใช่พื้นฐานสิ เป็นวิชาชีพที่เราสามารถไปต่อยอดได้นะคะ ซึ่งวิชาชีพเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะ คนที่จะทำได้ก็คือคนที่ได้รับการฝึกฝน ได้รับการอบรม ได้รับการทำอยู่บ่อยๆ จนเกิดความชำนาญ ชำนาญแล้วก็ทำยังไงถึงจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะฝากท่านว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ย ประเทศไทยจะอยู่ได้ด้วยคือ สาขาด้านอาชีวศึกษาด้านสายอาชีพนะคะ จะเห็นว่าเด็กๆเราส่วนใหญ่พ่อแม่เนาะยังให้ไปเรียนสายมัธยมก็คือม.4 ม.5 ม.6 แต่โอเคอะถ้า ลูกๆหรือถ้าเด็กมีความสามารถในการคิดคำนวณได้ไวได้คล่อง คือเรียกว่าหัวสมองเขาอีกระดับหนึ่งเขาก็อาจจะไปได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆของเราอาจจะไม่ชอบคิดคำนวณตรงนั้น อาจจะชอบทำเยอะๆ ปฏิบัติเยอะๆ นั่นก็คือสายอาชีพค่ะ สายอาชีวศึกษา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคน สุดท้ายเรียนจบปริญญาตรีอายุ 20 กว่า 22 นะคะ สุดท้ายทุกคนก็ต้องมีอาชีพเป็นของตนเองนะคะ บางคนจบปริญญาตรีอย่างดี ไม่ได้ทำงานในวิชาชีพตัวเองก็มีใช่ไหมคะท่าน ใช่ไหมคะท่านผู้เข้าอบรมคะ หลายคนนะคะจบด้านนี้ จบด้านพละศึกษาแต่มาจับด้านช่างได้ บางคนจบพละศึกษาแต่เก่งด้านคอมพิวเตอร์นะคะ บางคนจบด้านบัญชีแต่มาชอบเรื่องเสริมสวยก็ไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโลกเราทุกวันนี้ถ้าขาดอาชีวศึกษา ประเทศอยู่ต่อไม่ได้ค่ะ จะเห็นว่าทุกวันนี้อะไรคะถนน รถไฟฟ้า ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังพึ่งแรงงานระดับสายอาชีพสายอาชีวศึกษาของเราอยู่นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมท่านรองอาจจะนำเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะคะ วิทยาลัยของเราเนี่ย location หรือตำแหน่งมันไม่ได้อยู่ติดถนนเพชรเกษมค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
location ก็จะอาจจะเข้ามายุ่งยากนิดนึง ก็อยากจะให้คนในชุมชนหรือในที่นี้นะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์สถานศึกษาในชุมชนของเรานะคะ สถานศึกษาของเราเป็นสถานศึกษาของอาชีวศึกษาของรัฐนะคะ เรามีทั้งหมด 400 กว่าแห่งค่ะทั่วประเทศ เราก็เป็นหนึ่งใน 400 กว่าแห่งนะคะ แล้วในบรรดาวิทยาลัยสารพัดช่างในประเทศไทยตอนนี้เหลืออยู่ 35 แห่งที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะคะ นอกนั้นเปลี่ยนชื่อไปเป็นวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยการอาชีพ วิทยาลัยหลาย ๆ อย่างหมด แต่คงชื่อสารพัดช่างเดิมไว้เนี่ยอยู่ 35 แห่งนะคะ
อืม
สารพัดช่างเป็นวิทยาลัยที่สร้างอาชีพให้กับหลาย ๆ คน จะเห็นว่าตอนนี้นะคะสถานศึกษาเปิดตัดผมชายหรือ barber นะคะ ซึ่งอันนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านนิดนึงว่าเราเคยเปิดมาแล้วเมื่อหลายปีวิทยาลัยเปิดเมื่อปี 35 ค่ะ แต่เราเปิดมาในช่วงยุคแรกๆต้นๆ แล้วก็หายไปพักหนึ่งนะคะ หายไปพักหนึ่งเนื่องจากว่า เราไม่มีครูโดยตรงนะคะ รัฐก็ไม่ได้ส่งครูที่บรรจุมาให้ เนื่องจากว่างบประมาณรัฐก็จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องมือแล้ว เรามีตึกแล้ว เรามีห้องเรียนแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหาร หรือเป็นหน้าที่ของผอ.ที่ทำยังไงจะบริหารจัดการใน เรียกว่าบริหารความขาดแคลนเนาะอันนี้คือขาดแคลนบุคลากร แต่เรามีตึกพร้อม มีเครื่องมือพร้อม เครื่องมือก็ไม่พร้อมหรอกค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องผู้เรียนช่วยกันนะคะ เราก็ต้องมาสานต่อ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ พี่ๆท่านผอ.หลายท่านก็มีตึกให้แล้ว มีครุภัณฑ์มาให้แล้ว มีห้องแอร์แล้ว มีทุกอย่างแล้ว มันขาดเหลืออะไรก็มาเติมเต็มแค่นั้นเองนะคะ ก็ตรงนี้ก็ฝาก ทุกท่านณที่นี้นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ เราเปิดระยะสั้นนะคะ ก็เปิดตัดผม เปิดโซลาร์เซลล์ เปิดล้างเครื่องปรับอากาศ ล้างเครื่องซักผ้า คหกรรมก็มีนะคะ แปรรูปอาหารก็มีนะคะ คุณครูคหกรรมเรามี2ท่านนะคะ ไฮไลท์ของสารพัดช่างเนี่ยก็คือ